ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ Lazada ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ Central ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ Konvy ขนาดทดลอง สำหรับ Bobbi Brown ตัวนี้นอกจากจะเป็นขวัญใจของ beauty blogger สาวๆแล้วยังเป็นตัวโปรดของ beauty blogger หนุ่มๆอีกด้วยเพราะเป็นรองพื้นผสมกันแดดที่มีเนื้อสัมผัสบางเบาไม่ทิ้งคราบมีประสิทธิภาพในการอำพรางผิวได้ในระดับกลางจนถึงสูงสุดสามารถปกปิดรอยสิวหรือรอยโกนหนวดได้ดีแถมยังติดทนกันน้ำกันเหงื่อได้อีกด้วย เป็นรองพื้นที่จะช่วยให้ผิวของคุณผู้ชายดู matte เนียนกริบและดูเป็นธรรมชาติสามารถใช้ทาออกงานต่างๆได้โดยไม่ต้องกังวลว่าจะโดนทักให้เสียความมั่นใจเลยล่ะค่ะ รองพื้นที่ใครก็ว่าดีกับ Dior Backstage Foundation ที่มีสีให้เลือกเยอะมากๆจนคุณไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าจะหาสีที่เข้ากับผิวของตนเองไม่ได้โดยรองพื้นสูตรนี้มีเนื้อสัมผัสบางเบาที่ทาแล้วได้ลุคธรรมชาติสุดๆแต่ถ้าทาเพิ่มเข้าไปก็จะได้อีกลุคที่ปกปิดเนียนกริบพร้อมออกงานทันที ทั้งยังเป็นสูตรกันน้ำกันเหงื่อที่สามารถคุมมันได้ในระดับหนึ่ง เหมาะสำหรับผู้ชายที่ชอบงานผิวเบาสบายสามารถใช้ทาได้ทั้ง Everyday Look หรือใช้ทาออกงานก็ได้ด้วยเช่นกัน รองพื้นคุมมันอีกตัวที่คุณผู้ชายก็ใช้ได้ด้วยเฉดสีที่มีให้เลือกมากมายตั้งแต่โทนสว่างไปจนถึงโทนเข้มทำให้หนุ่มๆได้เลือกสีกันแบบจุใจเป็นรองพื้นเนื้อลิควิดที่ผสมผสานเทคโนโลยีพิเศษช่วยกระจายแสงทำให้เนื้อรองพื้นกลมกลืนกับผิวดูเป็นธรรมชาติด้วยระดับปกปิดปานกลางจึงสามารถอำพรางรอยต่างๆได้อย่างเรียบเนียนและติดทนนานทำให้คุณไม่ต้องเติมหน้าระหว่างวัน ถือเป็นรองพื้นอีกตัวที่คนเป็นสิวก็สามารถใช้ได้เพราะตัวนี้ผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังแล้วว่าปราศจากน้ำหอมและไม่อุดตันอย่างแน่นอนค่ะ มาถึงรองพื้นยอดฮิตอย่าง Boy De Chanel ที่ถูกผลิตมาเพื่อผู้ชายโดยเฉพาะกันบ้างค่ะด้วยเนื้อสัมผัสสูตรบางเบาสามารถปิดผิวได้เรียบเนียนในระดับหนึ่ง ได้ลุคที่ดูเป็นธรรมชาติจนเหมือนได้เปลือยผิวมาพร้อม hyaluronic acid ที่จะช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นสำหรับผู้ที่มีผิวแห้งกร้านทั้งยังมีส่วนผสมที่ปกป้องผิวจากรังสี ยู วี อีกด้วย ในส่วนของการคุมมันนั้นก็ทำได้ดีในระดับหนึ่ง แต่จะไม่ได้ matte สนิทตลอดทั้งวันเหมาะกับหนุ่มๆที่อยากได้งานผิวเบาสบายแต่ยังคงลุคที่ดูดีมีระดับนั่นเองค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่แสดงความคิดเห็นสำหรับเราคุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโออย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด